สวัสดีค่ะ ดิฉันณภาพรวันธมาศทีมงานรักบ้านเกิด .com ค่ะ วันนี้พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจชุมชนบ้านปัทวีค่ะอำเภอมะขามจังหวัดจันทบุรีนะคะ จะพาคุณผู้ชมไปดูในเรื่องของวิธีการกรีดยางค่ะ และตอนนี้นะคะ ดิฉันอยู่กับคุณกฤษณาคำสัตย์ค่ะ สวัสดีค่ะ ซึ่งจะนำวิธีการกรีดยางนะคะมาเผยแพร่ทางเว็บไซต์รักบ้านเกิด .com ค่ะ เดี๋ยวเราไปติดตามกันนะคะว่าวิธีการกรีดยางนั้นเขากรีดกันอย่างไรค่ะ
ขีดลงค่ะ ขีดลงตามแนวต้นนะคะ แล้วก็ลากกระดกไปเบาๆ เป็นแนวเฉียงลงมา แบ่ง3ส่วนต่อ1ต้นนะคะ แบ่ง3ส่วน แล้วก็กรีดลงมาเพื่อให้เป็นแนวร่องยางนะคะ แล้วก็ตอกรางลงไป คาดลวดแล้วก็ใช้ถ้วยรองรับน้ำยางค่ะ กรีดมาก่อนแล้วก็ ตัดถึง กระดก อย่างนี้ค่ะ แล้วก็กรีด ตรง
นี่เป็นการแบ่งสาม
แบ่ง3ส่วน ต่อ1ต้นนะคะ กรีด
ค่ะ และนี่ก็คือวิธีการกรีดยางค่ะ วันนี้ทีมงานรักบ้านเกิด .com ต้องขอขอบพระคุณคุณกฤษณาคำสัตย์เป็นอย่างสูงค่ะ ที่ยินดีนำข้อมูลดีๆแบบนี้นะคะ มาเผยแพร่ทางเว็บไซต์ของรักบ้านเกิด .com วันนี้ดิฉันทีมงานรักบ้านเกิด .com ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ